สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุคู่สู่คนสบายดีกันไหมคะวันนี้ยายภูมาทำอะไรยายภูมารีวิวครีมอีกแล้วค่ะครีมแก้ฝ้าหน้าสวยหน้าใสสดคนไหนอยากเป็นฝ้าหายหรือเป็นสิวหายหน้าเหี่ยวหน้าย่นหายหน้าสดใสมาหายายชมพูนะคะ add ไลน์มาเลยนะคะหน้าสดหน้าใสยังไม่ได้ใช้อะไรเลยเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะแล้วก็จะมาใช้ครีมใช้ครีมเสร็จยายภูจะไปทำอะไรจะไปหาหมอฟันนะคะมาใช้ครีมกันเลยค่ะเห็นไหมหน้ายายชมพูอ่ะเป็นฝ้าแล้วทีนี้มันจะหายแล้วนะจะบอกให้เห็นไหมมันเปิดออกเยอะมากเลยใช้ได้ไม่ถึงเดือนเลยนะ ค่ะ มันเลิศสแมนแตนเลยค่ะ คนไหนอยากสวยอยากใส add ไลน์มาเลยนะคะ เป็นสิวก็ใช้ได้นะคะเป็นสิวเวลาเราใช้ครีมตัวนี้สิวก็จะหาย เป็นฝ้าฝ้าก็จะหาย เป็นรอยตีนกบตีนเขียดตีนกามันก็จะหายไปนะคะแต่เราต้องใช้เป็นประจำนะคะคุณคุณทั้งหลายนะคะคุณพี่ๆคุณน้องๆนะคะเพื่อนๆฝูงๆนะ คะครีมยายชมพูดีมากเลยไหมหน้ายายชมพูใสขึ้นแล้ว มันสดใสเมื่อก่อนมันดำมากเลยยายชมพูเห็นหน้าตัวเองแล้ว มันสุดยอดเลย มันแตกต่างมากเลยตั้งแต่สมัยก่อนกับตอนนี้ไหม มันเลิศมากเลยค่ะไหมมันซึมซับเข้าไปในผิวดีมากเลยนี่ ทำให้หน้าใสหน้าขาวหน้าเด้งหน้านวลหน้านิ่มไหมจริงๆนะจะบอกให้แล้วทีนี้มันลบรอยตีนกาได้ด้วยตีนผัวตีนกบตีนเขียดได้ด้วยนะคะ คนไหนเป็นฝ้าเนี่ยเป็นฝ้าเยอะๆฝังลึกเหมือนของยายชมพูนะมันก็จะค่อยๆเปิดหายไปนะค่ะเห็นไหม ถ้าอยากให้คอสวยก็ทาคอด้วยก็ได้เห็นไหมยายพูรีวิวให้ดูจะทาคอด้วยนะคะเลือดจะเป็นใจเลยค่ะเห็นไหมแล้วก็ลูบไปทาคอด้วยเห็นไหม มันเลิศ มันจะได้สวยนะคะ จากหน้าดำๆเมื่อก่อนหน้าดำมากเลยนะอืมเวลายิ้มนี่ก็ตีนกบตีนกาขึ้นเยอะมากเดี๋ยวนี้สบายมากเลยนะคะ สบายมากเลยมั่นหน้ามั่นโหนก มั่นหน้ามั่นโหนกจริงๆมือเราเนี่ยตบไปเลยเห็นไหมตบไปเลยตบไปเลยหลังมือเราเนี่ยจะได้นิ่มไปด้วยกันนะได้นิ่มแบบว่าหลังมือเราชอบเหี่ยวใช่ไหมมันก็จะได้เหี่ยวแห้งกร้านมันก็จะได้แบบว่านิ่มนวลชวนชะไหลไปด้วยกันเห็นไหมเห็นไหม มันเลิศไหม มันเลิศเลิศจริงๆค่ะมันนิ่มมากเลยอยากให้แฟนคลับทุกๆท่านมาจับหน้ายายชมพูดูโบ้ยเลยมันเอากระดุมก็หลุดปัดคือยัวแท้วะเลิศเป็นจังเลย <laughs> มีโชว์ด้วยนะ <laughs> จะบอกให้ เลือดจะเป็นตันเลยค่ะอันนี้คือตัวที่สองตัวที่สองทำให้หน้าสวยหน้าเด็กมีแฟนคลับถามมาเยอะมากเลยยายตัวนี้แก้อะไรก็แบบทำให้หน้าสวยหน้าใสหน้าเด้งอืมตีนกบตีนเขียดหายไปนะคะทำให้หน้าเนียนนะคะตัวนี้ก็ทำให้หน้าสวยหน้าใสหน้าเด้งหน้าอ่อนลงสิบปีนะคะใช้แล้วจะหน้าเนียนมากเลยนะจะบอกให้คนไหนใช้อยู่จะรู้จริงๆนะแฟนคลับสั่งเยอะมากเลยขายดีมากๆเลยนะจะบอกให้ขายดีมากๆเลยตัวนี้ตัวที่สามตัวที่สามก็คือแบบแก้ฝ้าเนี่ยฝ้ามันจะค่อยๆลบเลือนหายไปตีนกบตีนเขียดลบเลือนหายไปหน้ามันก็จะได้ขาวใสขึ้นมานี่ สี่ห้าสิบแล้วเด้นี่ปีห้าปีหน้าก็ห้าสิบเต็มไหมหน้ายังเด็กอยู่เลยไหมเพราะว่ายายภูมีของดีนะคะเมื่อก่อนหน้าเหี่ยวตรงนี้จะดำพืชเลยไหมดำพืชเลยตรงนี้มันเดี๋ยวมันจางออกแล้วเห็นไหมมันจางออกแล้วนะคะมันจางออกแล้วแต่ฝ้ามันก็ยังไม่หมดนะคะมันต้องใช้เวลาเราเป็นฝ้านะ เราต้องใช้เวลานะคะเนี่ยเราใช้ครีมตัวนี้นะใช้ไปเรื่อยๆฝ้ามันก็จะหายไม่ใช่ว่าใช้ไปวันสองวันอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์ฝ้าหายไปเลยไม่ใช่นะคะนั่นมันไม่ดีมันกัดหน้าเราเวลาเราไปตากแดดไปทำไร่ทำนาทำสวนหรือไปทำงานโรงงานหรือไปทำงานในออฟฟิศที่มีแสงไฟแสงอ๋อเขาเรียกแสงอะไรนะแสงอินเทอร์เน็ตเข้ามาส่องหน้าเรามันก็จะทำให้เป็นฝ้าได้ง่ายแต่ถ้าเราใช้ตัวนี้ถ้ามันหายแล้วมันก็หายเลยแต่เราต้องใช้ประจำมันจะได้ protect มันจะได้ protect หมายถึงว่ามันจะได้ป้องกันแสงแดดแสงลมมันจะได้ป้องกันไม่ให้ฝ้ามามาอยู่ในหน้าเราอีกไงสิเป็นสิวนี่ก็หายนะจะบอกให้อืมใช้ได้ทั้งเป็นสิวเป็นฝ้าเลยนะจะบอกให้เออ มันดีไงมันดีจริงๆแล้วทำให้หน้านิ่มหน้านวลสวนซาไหลเออเห็นไหม สี่สิบเก้าแล้วมีแฟนคลับเยอะมากเลยถามมายายอายุเท่าไหร่แล้วสี่สิบเก้าปีหน้าก็ห้าสิบแล้วนะคะปีหน้าห้าสิบเต็มเต็มเลยนะห้าสิบเต็มเออปีหน้าห้าสิบจะบอกให้เนี่ยยังสวยยังใสอยู่เลยเห็นไหมอืม คุณอะนกยังการันตีเลยเออ มีแฟนคลับบอกว่า ทำให้หน้าตัวเองขาวก่อนเถอะค่อยมารีวิวครีมขายของ นี่เราต้องเอาแบบว่าของแท้ของจริงมารีวิว มันถึงจะรู้เห็นผลจริงๆใช่ไหม เนี่ยรีวิวตอนที่เราเป็นฝ้าเนี่ย เรารีวิวไปรีวิวมาเราทาไปทามามันก็จะค่อยๆหายไปค่อยๆจางไปฝ้าน่ะเออเป็นสิวเป็นฝ้าหน้าเหี่ยวหน้าย่นมันก็ค่อยๆหายไปต่อไปมันก็จะมีแต่ความสวยอืมน่าจะเนียนมากเลยนะจะบอกให้เออคนไหนไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะจะบอกให้เออต้องใช้นะต้องซื้อมาใช้สั่งยาชมพูเลย add ไลน์มาหายาชมพูได้เลยนะ ค่ะ add ไลน์มาเลย add ไลน์ให้เห็นเนี่ยคนไหนเป็นสิวอ่ะมันสีมันก็จะยุบมันก็จะไม่ขึ้นอีกเลยอืมจริงๆนะเออคนไหนเป็นฝ้าเป็นกระเหมือนยาชมพูเนี่ยเนี่ยเป็นฝ้าเป็นกระเหมือนยาชมพูฝังลึกมันก็จะค่อยๆหายไปค่อยๆเปิดไปนะคะมันจะแสงสะท้อนหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่ามันไม่มีแดดไงแดดมันออกทางนู้นตรงนี้มันล่มไงอืม แฟนคลับบอกว่ายายไปรีวิวครีมตรงที่มันแบบว่าแดดแดดหน่อย มันจะได้เห็นหน้ายายชัดๆอันนี้ก็ชัดแล้วนะมันเป็นธรรมชาติอืมมันธรรมชาติของมันธรรมชาติของคนเรามันก็ต้องเงี้ยอืมบางทีอยู่ในแดดมั่งบางทีอยู่ในร่มมั่งบางทีอยู่ในแสงไฟมั่งอยู่ในที่มืดมั่งอืมที่แจ้งมั่งมันก็เป็นแบบว่าผิวธรรมชาติของเราเนี่ยเห็นไหมไม่โกหกมดเท็จนี่ผิวธรรมชาติของเราไม่ได้ใช้ไม่ได้แบบว่าไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้อัพหน้าไม่ได้อะไรเลยนี่เห็นไหมเป็น ผิวธรรมชาตินี่ผิวธรรมชาติ original ไหมอืมนี่แหละคนไหนอยากสวยผิวธรรมชาติเหมือนยายชมพูเนี่ยมาใช้นะ add ไลน์มา add ไลน์มามาใช้กันเนี่ยชุดเดียวยังไม่หมดเลยนี่ยายชมพูใช้เนี่ยอืม ได้สามอาทิตย์อืมสามอาทิตย์สองหรือสามวันเนี่ยเนี่ยยังไม่หมดเลยนะอืมชุดเดียวเนี่ย เนี่ย ชุดเดียวเนี่ยชุดเดียวเนี่ยเนี่ยยายภูใช้อ่ะ มันจะมีสบู่ด้วยที่ยายภูใช้มีสบู่ล้างหน้าด้วยสบู่น้ำผึ้งล้างหน้าอืมจะได้หน้าขาวใสนวลแก้สิวแก้ฝ้าอืมเราใช้เป็นชุดไงอืมนะมีหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ชุดอ่าที่ยายภูอ่าใช้ใครใครอยากรู้ว่าเป็นเป็นสบู่ยังไงก็ไปดูที่คลิปที่ยายภูเล่นอ่างอาบน้ำน่ะที่อาบน้ำในอ่างน่ะนั่นแหละเป็นสบู่สีเหลืองเป็นสบู่ไอ้น้ำผึ้งอืมทำให้หน้านิ่มหน้านวลนะคะตบไปอืมอืมอันนี้หน้าสดนะคะ เราไม่ต้องแบบว่าให้หน้าเราแบบว่าขาวใสมารีวิวหรอกเอาเอาหน้าเราเป็นฝ้าเนี่ยเรามารีวิวเราจะได้เห็นผลไงว่าเออเรารีวิวไปรีวิวไปได้เดือนประมาณเดือนสองเดือนสามเดือนอะไรก็ว่ากันไปใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆเปิดออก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 ขาวแล้วทีนี้เราก็มาสังเกตว่าคนที่แฟนคลับนะมาดูคลิปยายภูก็สังเกตว่าคลิปแรกๆของยายภูหน้าเป็นยังไงที่ว่ามารีวิวครีมแล้วก็คลิปในตอนนี้หน้าเป็นยังไงที่มารีวิวครีมมันออกไหมมันดีจริงไหมจะได้รู้ไงเห็นไหมเออมันออกมันขาวมันทำให้ผิวเราขาวผิวเราเนียนเห็นไหมผิวเราขาวผิวเราเนียนเป็นสีเดียวกับมือไหมเออนี่ยังไม่ได้แต่งหน้านะนี่ยังไม่ได้ทาอะไรทาแต่ครีมเฉยๆมันขาวแล้วก็มันเนียนเห็นไหมเออมัน original ไงเนี่ยหรือคือผิวของเราแท้ๆเราไม่ต้องไปโกหกไม่ต้องไปหลอกไปลวงว่าเออคลิปนี้นะครีมอันนี้นะใช้วันเดียวยี่สิบเอ็ดวันเห็นผลสองอาทิตย์เห็นผลไม่ใช่เราไม่โกหกอย่างนั้นเราบอกว่าใช้เป็นประจำใช้ตลอดแล้วอย่าไปใช้ตัวอื่นปนมันจะไม่แพ้เออใช้เป็นประจำแล้วใช้เป็นประจำหน้ามันจะเกลี้ยงจะเก่าครีมอะไรก็ช่างเราต้องใช้เป็นประจำไม่ใช่ว่าใช้อาทิตย์สองอาทิตย์เออหน้ามันจางออกมาเห็นผลปุ๊บปั๊บแล้วพอเราหยุดใช้เป็นฝ้า หน้าบางไม่ใช่อย่างนั้นแต่ของเราเนี่ยใช้เป็นประจำใช้ไปเรื่อยๆจนกว่าฝ้าหรือสิวมันจะหายขาดหน้ามันเนียนเงี้ยเราใช้ไปเราติดใจแล้วก็ใช้ไปใช้ไปเรื่อยๆมันดีนะมันก็เหมือนครีมถนอมผิวที่เราทาครีมพวกครีมถนอมผิวครีม body body ผิวนะแบบ take care body ผิวอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกันเราก็ต้องใช้เป็นประจำเราไม่อยากให้ผิวเราแห้งเราก็ต้องทาผิวเป็นประจำเหมือนกันตัวนี้เหมือนกันเลยไม่มีพิษไม่มีภัยไม่เป็นอันตรายไม่แพ้ไม่เกิดผื่นคันไม่หน้าแดงไม่คันไม่อะไรเออไหมจริงๆนะจะบอกให้คนไหนใช้อยู่จะรู้ใช้ไปเป็นประจำนะค่ะมันจะได้ค่อยๆเลือนหายไปเนี่ยมันก็จะค่อยๆขาวไหมจากหน้ายังพูดดำมากเลยสมัยก่อนไหมเดี๋ยวนี้มันเนียนมันจะออกเป็นสีชมพูอ่องตองอืมมันเนียนนะคะมันเนียนไหมขนาดฝ้ามันออกยังไม่หมดนะนี่เห็นไหมอืมฝ้าใช้ได้สามอาทิตย์ฝ้ายังออกไม่หมดเลยเห็นไหมแต่ว่ามันหน้ามันเนียนแล้วเราใช้เป็นประจำมันก็จะค่อยๆเปิดออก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 นี่คือของเขาดีจริงๆแล้วไม่ทำให้หน้าเราบางด้วยอืมเนี่ยมันดีมันไม่ทำให้หน้าเราบางมันไม่กัดหน้าเรามันแบบว่าเป็นธรรมชาติ original เข้าใจไหมเป็นธรรมชาติ original เนี่ยคนไหนสนใจสั่งมานะสั่งมาอืมแล้วใช้แล้วจะติดใจจริงๆนะอืมแล้วพอเราใช้เราก็ต้องใช้ครีมกันแดดด้วยอย่าลืมใช้ครีมกันแดดด้วยนะคะ เนี่ยภูรีวิวครีมเสร็จภูก็จะไปหาหมอ ไปไปตรวจหมอ ไม่ใช่อะไร ไปหาหมอฟัน อืม เพราะว่าร้านหมอฟันเขาเปิดแล้วไงเขาเปิดแล้วช่วงโควิดเขาปิดมาเกือบปี อืม ทีนี้เขาเปิดแล้วก็จะไปทำฟันไงไปแบบว่าขูดหินปูนเพราะไปขูดทุกปีปีละ ปีละสองครั้ง อืมหกเดือนไปครั้ง ทีนี้ปีนี้เพิ่งไปเพิ่งไปวันนี้ เดี๋ยวทำรีวิวครีมอะไรเสร็จก็จะไปแล้วนะคะ จะไปขูดหินปูนนะคะ เห็นไหมหน้า มันตึงมากเลยเห็นไหมอืม มันตึงมันแบบว่ามันรู้สึกได้ มันตึง เออ จริง ๆ เนี่ย ตึงภายในหนึ่งนาทีไอ้ครีมตัวนี้ทำให้หน้าเด็กลงทำให้หน้าเด็กหน้าใส เออ ตีนกบตีนเขียดตีนผัวอะไรอยู่ตัวเนี้ยเนี่ย มันจะหายไป อืม แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าหายไปทาเลยหายไปเลย มันต้องใช้เวลาของทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลานะยายภูบอก confirm การันตีมันต้องใช้เวลายายภูไม่บอกว่า เออ ใช้วันนี้หายพรุ่งนี้ใช้วันนี้หายภายในอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์หายภายในยี่สิบเอ็ดวันหายภายในสิบวันไม่ใช่ เราต้องใช้เป็นประจำอืมใช้เป็นประจำแล้วสังเกตหน้าตัวเองของเขาดีจริงๆเห็นไหมดูจากหน้ายายภูใช้ได้สามอาทิตย์ไหมหน้าขาวขึ้นเยอะมาก เออจริงจริงๆนะ สังเกตดูถ้าไม่เชื่อเข้าไปดูคลิปแรกๆอืมหน้ายายภูจะก้านจะแห้งจะก้านจะดำใช่ไหมจะแห้งจะก้านจะดำพอมาใช้ได้ตัวนี้ได้สามอาทิตย์หน้าดีขึ้นมากเห็นไหมหน้าเต่งตึงอืมหน้าตึงจริงๆนะเออหน้าตึงมากเลยไหม มันดีไงหน้าตึงมันจะได้นิ่มนวลสวนจะได้จะได้สวยตัวนี้ตัวที่สามเป็นครีมกาทาฝ้านะคะทำให้หน้าขาวหน้าใสหน้าเนียนนะคะ ก่อนทาทำไงคะเปิดฝาสิคะ <laughs> เปิดฝานะคะ เปิดฝาแล้วก็มาใช้กันเลยนะคะ นี่เลย เลือดสมันจันเลยค่ะ เสียงเครื่องบินมารับแล้ว เครื่องบินเป็นเครื่องบินของพวกรัฐบาลพวก government ไงเขามาตรวจ เขามาตรวจ ตรวจสอบพื้นที่ไงขี่เครื่องบินตระเวนตรวจสอบไหมอันนี้เป็นครีมทาฝ้าแล้วก็ทาไป มันเย็นมากเลยนะ เย็นเพราะอะไรรู้ไหมนี่พวกแช่ตู้เย็น ถ้าเราไม่แช่ตู้เย็นแล้วก็ทาแบบมันก็เย็นเหมือนกัน แต่ถ้าเราแช่ตู้เย็นแล้วมันเย็นมากเลย มันสดชื่น มันทำให้หน้าเราสดชื่นนิ่มนวล อืม พวกไหนสั่งครีมยายภูไปแล้วนะ ใส่ตู้เย็นไว้นะ เอาใส่ตู้เย็นไว้ อืม ที่ต่างประเทศนะ อย่าใจร้อนนะ อาทิตย์หรือสองอาทิตย์นะคะ จะได้รับสินค้า อืม ประเทศเยอรมนี ประเทศเบลเยียม ประมาณสองอาทิตย์นะคะ สองอาทิตย์นะ อย่างเร็วนะ <laughs> อย่างเร็ว ถ้าอย่างช้าก็สองอาทิตย์กว่า เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด อืม ช่วงโควิดเขาจะส่งสินค้าช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ได้รับของแน่นอน แต่ถ้าเป็นที่ออสเตรเลียน่ะ ที่ออสเตรเลียแถวเพิร์ธแถวอัน วาดองกาแถวอัน เนี่ย แถวออสเตรเลียเนี่ย ทุกที่ทุกแดนที่แฟนคลับสั่งมาน่ะ ไม่เกินสามวัน ไม่เกินสามวันนะคะ ขอบคุณที่แฟนคลับทุกคนมาอุดหนุนยายชมพูนะคะ นี่เชื่อใจไว้วางใจกันนะคะ เห็นไหมเนี่ย ถ้าอยากสวยต้องใช้เหมือนยายชมพูนะ แต่อย่าเพิ่งไปใจร้อนนะ อืม อย่าเพิ่งไปใจร้อนมัน เดี๋ยวมันก็จะหายเองฝ้าเราใช้เป็นประจำ เนี่ยใช้เป็นประจำเนี่ยชุดเดียวยังไม่หมดเลยของยายชมพูอ่ะ ใช้ได้สามอาทิตย์แล้ว เห็นไหม มันเลิศไหมเออ แล้วก็ลูบไปเนี่ย ทามันทั่วหน้าเวลาทาเราก็หลับตาทาด้วยทาตรงตาด้วยไม่เป็นไรมันจะได้ทั่วๆกันมันจะได้ขาวไปด้วยกันไงไม่ใช่ว่าทาแต่ตรงนี้ขาวแต่ตรงนี้อืมนะตรงนี้มันไม่ขาวไงมันก็ต้องให้มันขาวไปด้วยกันไหมอืม หน้าดีขึ้นมากเลยยังพูดชอบ มีแฟนคลับบอกว่าอุ้ยดูหน้าสิดูหน้าคนรีวิวครีมสิไม่ซื้อหรอกไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะถ้าไม่อยากสวยนะหรือถ้าสวยแล้วก็ไม่เป็นไรนะค่ะคนไหนที่ไม่เป็นฝ้านะก็ใช้ได้อืมไม่เป็นฝ้าไม่เป็นสิวก็ใช้ได้มันทำให้หน้านิ่มหน้านวลฉวนฉไลนะคะจริงๆนะทำให้หน้าเต่งตึงแล้วก็แบบดูแลผิวดูแลผิวใช้ตัวนี้มันดูแลผิวไงดูแลผิวดูแลผิวเขาเรียกอะไรประเทศผิวดูแลผิวตั้งแต่วันนี้มันไม่สายนะคะ เนี่ย สี่สิบเก้าห้าสิบหรือว่าสิบห้ายี่สิบก็ใช้ได้เนี่ยเราเริ่มเป็นสาวเราก็ใช้ได้เนี่ยมันไม่อันตรายจริงๆนะครีมตัวนี้มันไม่อันตรายจริงๆมันไม่กัดผิวมันไม่ทำให้แพ้เออไม่ทำให้แพ้คนที่แพ้ง่ายไม่ทำให้แพ้ไม่ขนาดยายพูแพ้ง่ายมากเลยนะแพ้ครีมนู่นแพ้ครีมนี่แพ้ง่ายมากใช้ตัวนี้ไม่แพ้อืมต่อไปยายพูแพ้ความสวยตัวเองเห็นไหมแพ้ความสวยตัวเองไหมอืม แพ้ความสวยตัวเอง เลิศจะเป็นจันเลยค่ะ มันจะมืดหน่อยเพราะว่ามันไม่มีแสง แสงอะไรเขาเรียกแสงแดดนะก็ไม่เป็นไรก็ดูกันมืดๆเนี่ยดูกันแบบหน้าสดๆดูกันแบบหน้าสดๆมันจะเป็นอย่างนี้เราจะดูที่มืดที่แจ้งที่อะไรมันก็เป็นหน้าสดของยายชมพูเนี่ยหน้าสดจะเป็นแบบนี้นะคะมันดีขึ้นมาเยอะมากยายชมพูชอบ ถ้าคนไหนได้ใช้จะชอบมากจริงๆนะ อย่าลืมแอดมาหายายชมพูนะ ส่งแทรกมาส่งแทรกมานะคะคนไหนแทรกมายายชมพูแทรกกลับนะ ค่ะเลิศสมันจันเลยค่ะ เลิศมาก ถึงเราแบบไม่สวยแบบว่าไม่สวยด้วยมือหมอมือแพทย์เนี่ยเราสวยแบบนี้ดีแล้วเราสวยแบบนี้ไม่เจ็บตัว ไม่เจ็บตัวเนี่ย เราสวยแบบธรรมชาติของเราสวยแบบ original เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมหน้ามันจะเรียวไหมหน้ายายบัว หน้ายายภูเรียวนะจะบอกให้ไม่ต้องไปพึ่งมืดเหมียวมืดแพทย์นะไม่ต้องใช้แอปต่อไปไม่ต้องใช้แอป ปกติยายภูก็ไม่เคยใช้แอปอยู่แล้ว ใช้แต่แอปแบลยิ่งได้ครีมตัวนี้ยายภูยิ่งใช้แอปแบลใหญ่เลยนะจริงๆนะคนไหนอยากหน้าสวยหน้าใสอยากเป็นฝ้าหายอยากเป็นสิวหายอยากลบรอยตีนกาหาย add ไลน์มาหายายชมพูนะคะนี่ ของเขาดีจริงอยากประกาศให้โลกรู้ว่าของเขาดีจริงๆ <laughs> เลยจะมาเทนเลยเห็นไหม แล้วก็มา ทาครีมกันแดดกันเลยเห็นไหมครีมกันแดดอย่าลืมทาตอนเช้าตอนเย็นนะคะวันละสองครั้งนะคะตอนเช้าตอนเย็นนะคะตอนเย็นก็หมายถึงว่าก่อนนอนแล้วก็ ครีมหน้าใสหน้าสวยหน้าเด้งหน้าเด็กเล็งหน้าเด็กลงสิบปีหน้าเด็กเล็งหน้าเด็กลงสิบปีนะคะอย่าลืมใช้ตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนเหมือนกันนะคะอย่าลืมนะคะแล้วก็ครีมทาฝ้าหน้าสวยหน้าใสหน้าเด้งนะคะอยากฝ้าหายตีนกบตีนเขียดตีนกาตีนผัวหายสิวหายต้องใช้ชุดนี้นะคะต้องใช้ชุดนี้นะคะอย่าลืมนะคะเดี๋ยวมาใช้ครีมกันแดดกันนะค่ะอันนี้มันคอยไงมันจะเลี่ยนลงไหมเอามาทางนี้อ่ะมันคอยมันคอยมันจะเลี่ยนลงใช้ครีมกันแดดก่อนทาครีมกันแดดทำไงคะเปิดฝาค่ะเปิดฝาถ้าไม่เปิดฝาทาไม่ได้นะคะแม่เปิดฝาเลยค่ะเปิดฝาแล้วก็บีบ บีบโอ้โหออกเยอะมากเลย <laughs> ออกเยอะมากเลยตัวตืดยายชมพู <laughs> ขี้กระตือเยอะไม่ใช่เหรอ <laughs> เลือดใช่มันแต่เห็นไหมอืมเหมือนขี้กระติกไหมไหมก็ป้ายไปเลยค่ะชอบเยอะก็ใส่เยอะชอบน้อยก็ใส่น้อยแต่ยายพูก็ใส่พอประมาณนี่แหละค่ะอืมใส่พอให้มันทั่วหน้าทั่วเนี่ยของตัวเองนี่แหละนะ เอาใส่ฟองน้ำทา มันแบบว่ามันดีนะจะบอกให้มัน มันมันดีกว่าเอามือทาอืมใส่ฟองน้ำทาอย่างไงพูดนะนะไม่ต้องกลัวว่ามันจะติดฟองน้ำไม่ติดหน้ามันติดหน้าเราอยู่นะติดฟองน้ำด้วยติดหน้าเราด้วยมันก็ติดเข้าไปในด้วยกันอืมนะ ก็เหมือนเราทาแป้งอ่ะเราทาทาแป้งใช่ไหมทาทาแป้งทับอ่ะแล้วก็เอาฟองน้ำนี่แหละทามันก็ติดแปะมือเราเอ้ยมันก็ติดฟองน้ำด้วยติดหน้าเราด้วยเห็นไหมก็วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งไหม ทาไปเลยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยทาครีมกันแดดเราเนี่ยเห็นไหม มันเลิศค่ะ เห็นไหม เลิศไหมไม่ต้องแต่งหน้าเลยยายพูก็จะไปทำคลิปกินข้าวเห็นไหมอืมไหม ทำคลิปกินข้าวไม่ต้องแต่งหน้าเลย นู่นแหละทำคลิปกินข้าวเสร็จโอ้ยไปหาหมอเสร็จถึงจะได้ทำคลิปกินข้าว ไปรษณีย์มา ไปรษณีย์มาแล้ว สมันแตนเลย วันนี้วันอะไร จันทร์อังคารพุธใช่ไหม หรือว่าอะไรจำวันจำเดือนไม่ได้แล้วแหละ อืม ไหมสวยไหม อืม มันเลิศเลยค่ะมันเลิศ เออไม่ต้องแต่งหน้าเลยนะนี่จะพูดไอเนี่ยเสร็จเนี่ยรีวิวครีมเสร็จจะพูดจะไปหาหมอจะไปตรวจฟันไม่ใช่ไปตรวจฟันไปขูดหินปูนอืมไปขูดหินปูนนะคะเนี่ยไปอย่างนี้เลยเห็นไหมมันเลิศค่ะเห็นไหม มันดีนะจะบอกให้อืม คนไหนยังไม่สั่งสั่งมาเลยนะจะบอกให้เดี๋ยวจะสั่งช้าสวยช้านะ สั่งเร็วสวยเร็วเหมือนยายชมพูเนี่ย เดี๋ยวยายชมพูจะล่วงหน้าสวยไปก่อนอืม เห็นยายชมพูสวยก่อนก็จิแบบว่าอุ้ยอิจฉายายชมพูด้วยสิบอกให้อืมว่าโอ้ยน่าจะสั่งตั้งนานแล้วเห็นไหมอืม นะสั่งช้าสวยช้าสั่งเร็วสวยเร็วไหมโอเคไหมอืม อย่าลืมนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะจัดให้ดีๆก่อนนี่อย่าลืมนะคะเอาทางไหนดีเนี่ยทางนี้เนาะ ทางนี้นี่คนไหนอยากสวยอยากหน้าใส <laughs> คนไหนอยากสวยอยากหน้าใส สั่งครีมยายชมพูมานะคะ จะได้สวยใสเหมือนยายชมพูนะคะ อยากจะบอกเขาว่าครีมเขาดีจริงๆ <laughs> เลิศสแมนแตนเลยค่ะแม้อย่าลืมนะคะใช้ เช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ วันละสองครั้งนะคะเราจะได้หน้าสวยหน้าใสหน้าเด้ง หน้าสวยแบบธรรมชาติ original เหมือนยายชมพูนะคะ โดยที่ไม่พึ่งแอปหรือมีดหมอนะคะ ไปพึ่งมีดหมอมันเจ็บมันปวดนะคะ ไม่ต้องไปเลเซอร์ ไม่ต้องไปศัลยกรรมไม่ต้องอะไร ใช้ครีมตัวนี้เราก็สวยได้แบบธรรมชาตินะคะ โดยที่แบบไม่ต้องศัลยกรรมเลยเห็นไหมเราแบบว่าเราไม่สวยแต่หน้าเขาเราขาวก็โอเคแล้ว ขอให้หน้าเราขาวฝ้าเราหายก็โอเคแล้วนะคะเห็นไหมสั่งมาเลยนะคะ inbox มาหายายชมพูนะคะ คนไหนจะให้ยายชมพูรีวิวอะไรก็ inbox มาเลยนะคะยายชมพูเปิดรับรีวิวทุกอย่างเลยนะคะ ยกเว้นยา ยกยกเว้นยา ยากินยากินพวก พวกที่กินแล้วทำให้ผิวขาวทำให้ผิวเนียนยายภูไม่รับอืมยายภูรับเป็นอาหารปลาแดกปลาจ่อมอาหารอะไรทุกอย่างเป็นอาหารกินของกินหรือแบบเป็นเนี่ยยายภูรับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าเอ่อรีวิวที่ว่าเอ่อเป็นยาแคปซูลหรือเป็นยา เอ่อเขาเรียกว่ายาอะไรยาทำ กินแล้วทำให้ผิวขาวเนี่ยยายภูไม่รับนะคะ เพราะว่ายายภูไม่ทานยายายภูทานยาไม่ได้เห็นไหมยายภูทานยาไม่ได้ยาทุกสิ่งทุกอย่าง ยาวิตามิน ยาผิวขาว ยาผิวสวย ยาอะไรเนี่ย ยายภูทานยาไม่ได้ยายภูเป็นคนแพ้ยา อืมนะแต่ว่าเป็นครีมหรือว่าอาหารการกินปลาแดกปลาจ่อมอาหารทุกอย่างเนี่ยยายภูรีวิวให้ได้นะคะ inbox มาหายายชมพูเลยนะคะ คนไหนอยากให้ยายชมพูรีวิวให้นะจะได้ดังเป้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 งนะคะเห็นไหมอืมเลิศสแมนแตนเลยค่ะยายภูรีวิวครีมสุดยอดเลยค่ะขายดิบขายดีเออขายดิบขายดีมากเลยนะคะ เพราะว่ายายภูเป็นคนจริง เอาของจริงมารีวิวเป็นคนจริง เอาหน้าจริงมารีวิวไม่หลอกไม่ลวงไม่ต้งไม่ตุนนะคะ เอาหน้าที่เราขี้เหร่ขี้เหร่มารีวิว จนเดี๋ยวนี้เราสวยแล้วเห็นไหมเราสวยแล้วมั่นหน้ามั่นโหนกผัวรักผัวหลงไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปกินนะคะ เดี๋ยวยายภูจะไปขูดหินปูนก่อนแล้วก็จะกลับมาบ้านแล้วก็มาทำคลิปกินนะคะบ๊ายบาย